สวัสดีครับ ก็วันนี้ผมจะมาสอนแอปทำโลโก้สิ่งไม่ต้องแปลกใจนะครับ ก็ถ้าไม่ว่าอะไรก็เดี๋ยวผมจะทำแอปทำโลโก้ให้ทุกคนด้วยนะครับผม อ่ะวิธีทำง่ายๆนะครับผม อ่ะคลิกดูนะครับก็จะเป็นแอปทำโลโก้ สาม ดี เอ็ม เซอร์ นะครับผม นี่ก็จะได้ประมาณนั้นครับผม เรากดไปที่กินสอนนะครับ กดเข้าไปแล้วก็หารูปแอปทำโลโก้สินต้มแต่ใจนะครับ กดรูปเข้าไปนะครับ แล้วก็วางตรงนี้ครับผมนี่ก็จะได้รูปประมาณนั้นครับผมนี่ครับ ก็จะวางเข้าไปแล้วก็ วางแบบไหนก็ได้นะครับผมใจเดี๋ยวทำกันดูนะครับ ไปทำกันได้นะครับผม อ่านี่ครับก็ทำตามผมได้นะครับผมนี่วิธีการวางแล้วก็ แล้วก็วางใกล้สุดนะผม แล้วก็วางใกล้ๆดินี่ครับแต่สาเหตุเพราะว่าแอปทำโลโก้นะครับที่สามารถทำได้นะผมสิ่งก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ก็แอปนี้ครับสามารถก็ทำอะไรได้นะผมนี่แต่ว่าแอปสามารถไปทำกันได้นะผมทำเป็นหรือทำไม่ได้นะผมไปทำกันดูได้นะผมในของเรานะผมนี่สาเหตุเพราะว่าแอปผมนะครับที่ในโทรศัพท์ผมก็ใช้ได้นะผมเดี๋ยวกดดาวน์โหลดเข้าไปนะผมไม่ต้องพูดมากนะผมได้แล้วครับผมนี่ก็จะได้แอปทำโลโก้เสร็จสมบูรณ์ครับโอเคครับก็เป็นไงบ้างครับการสลับกันทำแอปทำโลโก้นะครับไปทำกันได้ทุกคนด้วยนะครับผมแจกให้ทุกคนด้วยนะครับในไปโหลดได้ที่ Play Store Apple Play นะครับขอสำหรับคลิปนี้ก็เจอคลิปต่อไปครับต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ